สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ กับ Winya เคยบอก FC ไว้แล้วว่า Winya สิพา FC ไปเที่ยว ทุกหม่องที่อยากไปนะครับ หรือหม่องใดที่ FC บ่เคยไปหรืออาจจะเคยไปแล้ว ตรงใดที่ Winya บ่เคยไปเนาะครับก็สิพา FC ไปเที่ยวนะครับเนาะ จังมื้อนี้ Winya ได้มาเมืองขอนแก่น นะครับ สิพา FC ไปเบิง ถนนเลี่ยงเมือง บ้านไผ่นะครับ เขาเจ้าว่าถนนเส้นนี้ มันลัด มันใกล้นะครับระหว่างเข้าไป ออกจากขอนแก่นมาสิไปบ้านไผ่นี่ ไปเส้นเลี่ยงเมือง เขาเจ้าว่ามันใกล้นะครับใกล้ก็ นะครับ แล้วก็ สิถึงสะดวกสบายกว่านะครับ Winya ก็บ่เคยไปจักเทื่อนะครับเดี๋ยว Winya สิพา FC ไปเบิ่งนะครับถนนเลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองบ้านไผ่เนาะออกจากขอนแก่นมาเด้อครับเด้อออกจากขอนแก่นมา จากบ้านแฮดนะครับเนาะ Winya มาจากขอนแก่นนะครับ ออกจากขอนแก่นมาบ้านแฮดเลยบ้านแฮดออกมา เห็นไหมครับเป็นป้ายปะ ทางเลี่ยงเมืองบ้านไผ่ออกซ้ายมือบ้านไผ่ตรงไปบ้านไผ่เมืองพล นครราชสีมาตรงไปเห็นไหมครับ แต่ Winya สิเข้าเลี่ยงเมืองเขาจะว่าทางลัดบ่ซื้อดอกทางลัด ไปอำเภอบ้านไผ่ เขาจะว่ามันใกล้ สะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวพา FC ไปติดตามเบิ่งมันสิแม่นบ่เนาะครับเนาะ Winya มาจากขอนแก่นนะครับออกจากขอนแก่นมาเนาะครับนี่ทางขอนแก่นเลยบ้านแฮดมาครับ เลยตำบลบ้านแฮดออกมาเนาะครับหน่อยหนึง หากพี่น้องสิเข้าบ้านไผ่ก็บ่ต้องแล่นตรงก็ได้ครับเข้าทางเลี่ยงเมืองไปเลยนะครับเนาะนะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะไปติดตามเบิ่งว่า สิเป็นจังไดแน่นะครับเนาะเดี๋ยว Winya สิพา FC ไปเบิ่งนะครับถนนเส้นนี้ละเนี่ยออกซ้ายมือเฮานี่ละนะครับเนาะ ทางลัดเขาว่าทางลัดเมืองเลี่ยงเมืองลัดเข้าไปเมืองบ้านอำเภอบ้านไผ่นะไปครับเนาะสิพา FC ไปเบิ่งนะครับเนาะไปคอยติดตามเบิ่งครับ ครับพี่น้องกาก็คือ ตรงซ้ายมือเห็นไหมครับออกจากบ้านแฮดมาหน่อยนึงนะครับเด้อออกจากบ้านแฮดมาหน่อยนึง ส่วนเฮาสิไปบ้านไผ่เนี่ยเฮาสิไปเลี่ยงเมืองเห็นปะ เลี่ยงเมืองบ้านไผ่เนี่ยเห็นไหมครับนั่นแหละตรงนั้นแหละออกซ้ายมือนี่ครับออกซ้ายมือนี่เลยนะครับเนาะ ครับ เขาจะว่ามันใกล้ว่าซั่นว่า บ่ต้องไปถนนมิตรภาพดอกบ่ต้องทางดักหลักเดิมทางพุ่นนะครับ แต่เขาจะบ่ต้องไปทางนี้เส้นนี้ล่ะเขาจะว่ามันสิใกล้ก็ สะดวกก็นะครับเอาไปเบิ่งพี่น้อง ตั้งแต่สั่งมานี่ Winya บ่เคยขึ้นจักเที่ยครับเส้นนี้เอาลองเบิ่งเนาะไปเบิ่งกันครับ สิเป็นจังไดแน่นะครับเนาะทางสิเป็นจังไดแน่นะครับนี่แหละครับหันมาจากบ้านไผ่ก็ลงเส้นพุ่นเลยครับเห็นบ่ลงเส้นพุ่นไปเลยหันเอาสิไปบ้านไผ่เขาขึ้นนี่เลย นะครับขึ้นตรงนี้ไปเลย Winya ออกมาจาก บ้านไผ่นะครับไปออกมาจากไอ้ขอนแก่นมุ่งหน้าไปบ้านไผ่นะครับ ทางตรงนี้ให้เลยบ้านแฮดมาเด้อครับเด้อเลยบ้านแฮดมาหน่อยนึงให้มีป้ายบอกอยู่นะครับเนาะขึ้นมาเลยครับเห็นปะ ครับขึ้นมาทางนี้เลยขึ้นมาทางนี้เลยเห็นปะ รถทางขึ้นมาจากบ้านไผ่นะครับ ผมว่าอนาคตนี่ เขาเจ้าสิเฮ็ด อีหยังพี่น้อง ก็หมายความว่า ทางรถไฟอยู่ข้างล่างนะครับเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดทางรถไฟคู่เนาะทางรถไฟคู่ มุ่งหน้าไปทางหนองคายเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดทางถนนที่นี่ขึ้นมาเพื่อว่า บ่ต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้นนะครับเนาะข้ามมาเลยนะฮะนะครับเนาะบรรยากาศดีครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาข้างๆสบายเลยนะครับเนาะ ครับ ไปเบิ้งครับพี่น้องเป็นจังไดแน่ถนนเลี่ยงเมืองผมไม่เลี่ยงเมืองถนนลัดเข้าไปเมืองบ้านไผ่นะครับ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ เห็นปะรถฟังขวามือ Winya ที่ขึ้นมาน่ะมันออกบอกมาจากบ้านไผ่เห็นปะนะครับเนาะ นะครับ ลักษณะแบบนี้พี่น้องเห็นปะออกลงมาจาก สะพานแล้วก็จะเป็นทาง รถวิ่งสวนทางเห็นปะอำเภอบ้านไผ่นี่โอ้ไกลอีหลีครับพี่น้อง10 กิโลนึง นะครับ10 กิโล10 กิโล ฮันแลนด์เส้นนอกนี่ประมาณ17 กิโลครับใกล้ใกล้ก็7 กิโลนะครับเนาะ ครับผมคอยติดตามเมื่อพี่น้องจะเป็นยังไงนะ ครับผม เป็นสี่นะครับพี่น้องนะ ข้างขวามือ Winya ก็เป็นถนนมิตรภาพเนาะเห็นไหมคู่แลนคู่กันมากกับทางรถไฟเห็นไหมครับคู่กันมาเห็นไหมครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ก็คือว่าง่ายแลนคู่กันมานะครับแต่ว่าทางนี้อสิรัตนะครับ ลักษณะแบบ ถ้าไปถนนมิตรภาพปุ๊บมันบ่ต้องตีรถเข้ามาในตัวอำเภอนะครับเนาะ แต่ว่าเขาไปเส้นนี้ทางลัดนี่อาจสิฮอดก่อนเร็วเร็วก่อนเนาะอาจสิเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งครับ สภาพถนนก็เจ้างามครับเลี่ยมเลยแต่ว่าหางวินแลนสวนทางอยู่ครับรถยังแลนสวนทางกันอยู่นะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องรถบ่หลายเนาะสะดวกสบายแลนสบายสบาย ทางเหลี่ยมๆนะครับเนาะ ครับ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่นะครับ ก็สิว่าเพิ่นว่าทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงเมืองบ้านไผ่ว่าซั่นว่าเฮ้ยจังไดบ่เข้าใจนะครับ เลี่ยงก็หมายถึงว่าลัดบ่เลี่ยงออกไปบ่เข้าไปในอำเภอจังซั่นบ่ บ่แม่นเพิ่นเขียนว่าทางเลี่ยงแม่นบ่แม่นนะครับเนาะ ทางลัดน่าสิว่าทางลัดไปบ้านไผ่จังซี่เนาะจังสิแม่นพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปถนนมิตรภาพเส้นนั้นแม่นบ่เฮาแล่นถนน ลัดเข้ามานี่ลัดเข้ามา10 กิโลหนึงพี่น้อง จากที่ทาง Winya ขึ้นมาว่าหั่นเห็นบ่มีป้ายบอก 10 กิโลถึงบ้านไผ่ไหม คันไปเส้นถนนมิตรภาพไปฮอดไฟแดงแยกตรงถนนมิตรภาพเนาะ ก็แล่นเข้ามาทางอำเภอบ้านไผ่เนี่ย17 กิโล Winya อ่านเบิ่งนะครับเนาะ ก็แสดงว่าใกล้กว่า10ใกล้กว่า7 กิโลเห็นบ่พี่น้อง อันนี้10 กิโลอันนั้น17 กิโลครับ อ่ะคอยติดตามไปเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดทางออกจังไดจังนะครับผม เนี่ย ลักษณะทางก็จะเป็นจังซี่ครับแล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนามาเรื่อยๆสินะครับ ถนนก็สะดวกสบายครับกว้าง แต่ว่ารถแล่นสวนทางก็จริงแต่ว่าถนนเขาจะกว้างไหมครับกว้างบึงเลยนะครับกว้างแต่ละเลนนะครับเลนซ้ายเลนขวาเนี่ยกว้างบึงเลยนะครับกว้าง แต่ถนน วิ่งสวนเลนก็จริงแต่ว่าแห่งกว้างนะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับเบิ่งสภาพถนนเขาเจ้าเนาะแล้วเบิ่งบรรยากาศข้างทาง นะครับก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีชำรุดด้วยครับ อาจสิชำรุดเพราะรถใหญ่อาจสิแล่นเนาะครับรถใหญ่อาจสิแล่นสินะครับเนาะ ครับ ก็มีชำรุดนะครับนะ ทางก็มีชำรุดแน่ ครับ นี่ครับสภาพถนนจะเป็นลักษณะจังซี่นะครับนะ ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆท่าน บ่เคยมาเส้นนี้ ก็มีนะครับเนาะ แล้วก็ FC หลายๆท่านอาจสิเที่ยวอยู่ประจำนะครับเนาะ Winya คิดว่าคงมีนะครับ FC ที่ติดตามผมอยู่นี่ ก็สิเคยเที่ยวประจำนะครับเส้นนี้นะครับเนาะ แล้วก็ หัน FC ฮู้แล้วครับว่าถนนเส้นนี้เขาเอิ้นถนนอีหยังเนาะชื่อถนนนะครับเนาะแต่ Winya เอิ้นว่าเป็นถนน ลัดมาอำเภอนะครับถนน ลัดนะทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่ดีกว่านะครับเนาะครับ จะเป็นลักษณะสั้นมากกว่านะครับเนาะ โอ้โรงพยาบาลบ้านไผ่อยู่นี่ครับนี่โรงพยาบาลเพิ่นอยู่พี่เด้อล่ะ โรงพยาบาลบ้านไผ่สันอยู่นี่ไหมครับเนาะ ผ่านหน้าโรงพยาบาลมาไหมครับเนาะ พี่ยาก็บ่ฮู้ว่าเป็นโรงพยาบาลเพิ่นอยู่พี่ บ่ฮู้จริงๆนะครับเนาะ โรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับบางหันเนาะ โรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับบางหันพี่ยามาเนาะผ่านมาเนาะ ครับ ก็กว้างอยู่ครับถนนเขาเจ้ากว้างถึงว่า สวนเลนก็กว้างนะครับก็หลบหลีกกันได้สบายๆเนาะ รถส่งหลายๆไหมครับพี่น้อง เพราะว่ามันไกลระยะทางมันไกลเนาะผมว่าเนาะครับ เนี่ยเห็นบ่ ก็สิเข้าในตัวเมืองหรือบ่นี่เห็นบ่ครับเขตชุมชนเลยไหม สำนักงานขนส่งจังหวัดนี่ไหมเนี่ยสำนักงานขนส่งอยู่นี่ไหมครับนี่ฮะ ใกล้ๆนี่ไหมครับ แสดงว่าโอ้ใกล้อีหลีครับมาเส้นนี้ใกล้ครับใกล้ ครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่สิเข้าตัวเมืองเพิ่นแล้วนี่เห็นบ่ นะครับเนาะ สำนักงานขนส่งโอ้เขาทั้งพี่กันนะขนส่งกันทั้งพี่ครับเนาะ ครับผม ก็แสดงว่าบ่ไกลอีหลีนะครับทางลัดเนาะ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่เนาะครับเนาะ Winya ก็พอสิเคยมาเนี่ยครับพี่น้อง กับ Winya ผ่านดูอยู่สะพานเส้นตรงนั้นเนาะที่เขาเจ้าสร้างใหม่นั่น Winya ก็บ่เคย FC ขึ้นจักเที่ยนะครับ มื้อนี้ได้มาครั้งแรกอะ จัดไปนะพี่น้องเนาะพี่น้องเพราะว่ามาแล้วก็จัดให้ FC ชมเลยนะครับ พามาชมทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่นะครับ ทางลัดนะครับเนาะ บ่แล่นถนนมิตรภาพนะครับเนาะ ครับ เป็นถนนสวนทางครับ แต่ว่ากะสะดวกสบายอยู่ ถนนก็จะกว้างอยู่นะครับเนาะ ถนนดีๆ นะครับเนาะ ครับ เนี่ยเป็นจังซี่นะครับเนาะ เห็นบ่ครับ สะดวกสบายเลย จังที่ FC เห็นนะครับเนาะ พา FC มาชมทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่เนาะ จากขอนแก่นออกมา เลยบ้านแฮดออกมาก็ตีรถขึ้นสะพานเลยนะครับเนาะ ครับ เป็นลักษณะจังซี่ เอ๊ะ แสดงว่าเข้าอำเภอบ้านไผ่แล้วครับนี่ ฮอดแล้วนี่ครับ นี่ฮอดแล้ว ใกล้อีหลีครับพี่น้อง ใกล้อีหลีอีหลอ ใกล้อีหลี บ่ได้เว้าเล่นนะครับ สมแล้ว สมชื่อว่าทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ ครับ นี่แหละฮอดอำเภอเพิ่นแล้วนี่ เห็นบ่ ตัวอำเภอบ้านไผ่แล้วล่ะนี่ นี่กว้างบึ้งเลยถนนเขาเจ้าบ้าน เห็นบ่ครับนี่ แม่นพี่น้อง แม่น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  กว้างบึ้งเลยนี่ เห็นบ่ครับเนี่ย เข้าในตัวอำเภอเพิ่นแล้วครับเนี่ย แสดงว่าเข้าในตัวอำเภอแล้วเนี่ยครับเนี่ย เห็นบ่นี่ ใกล้อีหลีครับ ใกล้ใกล้ ขี่รถบ่ถึง 10 นาทีนะครับ นั่นขับเร็วๆ เนาะ Winya ขับช้าๆ เพราะว่าขับถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายเพื่อจะได้ภาพสวยๆ ฝาก FC นะครับ เห็นบ่ เป็นถนนมานี่เป็นถนน 4 เลน 8 เลน 6 เลน 6 เลนครับ ฝั่ง Winya ไปนี่ก็ 3 เลน ฝั่งพุ้นก็ 3 เลน เป็น 6 เลนนะครับเนาะ สบายสบายเลย โอ้ นี่เข้าอำเภอเพิ่นแล้วครับ เข้าอำเภอเพิ่นแล้วนี่ เข้าตัวอำเภอบ้านไผ่แล้วครับพี่น้องนี่ ขวามือผมเป็นหยังน้อนี่นะครับ ซ้ายมือหยังนี่ เทศบาลนะครับ เทศบาลอยู่ขวา อยู่ซ้ายมือผมเด้อ เทศบาลเด้อครับเด้อ เทศบาลเพิ่นเนาะ เทศบาลบ้านไผ่ เทศบาลบ้านไผ่ บ่พอหยังน้อนี่ครับ อยู่ขวามือผมมีสะพานลอยนี่ เห็นบ่นะครับ โรงเรียนนะครับ จะเป็นโรงเรียนนะครับเนาะ โรงเรียนนี่ อยู่ขวามือผมนี่ ตรงสะพานลอย อ๋อ โรงเรียนหยังครับ เดี๋ยวเห็นป้ายอยู่ครับ เดี๋ยวให้ไปอ่านดู โรงเรียนบ้านไผ่ครับ โรงเรียนบ้านไผ่นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ใกล้อีหลีครับพี่น้อง โอ้ Winya เฮาสิเคยมาครับ ก่อนเฮาสิเคยมาใกล้ๆ หันขี่มาออกถนนมิตรภาพมานี่ไกลนะครับ นี่ไกลไกล ลัดนะ ทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่เนี่ยพี่น้องเนาะ พี่น้องมาจากขอนแก่นสิมาบ้านไผ่ เขามาเส้น Winya พามานี่เด้อครับเด้อ นี่ โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานี่ครับ ผ่านตรงนี้มาเลย นี่ครับอำเภอเพิ่นอยู่พี้เนาะ อำเภอบ้านไผ่นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอ้ เจริญขนาดนี้ครับทั้งพี้ บ่ทันได้เข้าในตัวเมืองคักเด้ครับนี่พี่น้อง โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อำเภอบ้านไผ่นี่ใหญ่ครับ ถ้าพี่น้องอยากติดตามคลิปเต็มๆ Winya พาเที่ยวชมอำเภอบ้านไผ่นั่น กะมาแล้วนะครับ เคยถ่ายแล้ว อยู่ในตัวเมือง แต่ Winya บ่ได้มาเส้นนี้นะครับเด้อ มาทางเส้นพุ้นน่ะ ทางสารคาม มาจากบรบือเนาะครับ ตอนนั้น Winya มาจากบรบือก็มาบ้านไผ่นะครับ แล้วก็เข้ามาเที่ยวนำอำเภอบ้านไผ่นะครับ ให้ FC เบิ่งนะครับ เอา มื้อนี้ก็ได้พา FC มาเส้นทางลัดนะครับ ทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่นี่ครับ นี่แหละตัวอำเภอเพิ่นเด้อครับ ตัวอำเภอบ้านไผ่เด้อ กว้างบึ้งเลยครับ เข้ามานี่ ใหญ่กว้างครับ ใหญ่กว้าง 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 กว้างใหญ่ กว้างใหญ่เนาะ บ่ใหญ่กว้าง กว้างใหญ่นะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ บ่ไกลอีหลีพี่น้อง ตามคลิป Winya มาแหละ เห็นรถใกล้ๆ รถบ่ไกลครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ นะครับเนาะ มีปั๊มน้ำมัน มี โอ้ พี่ครับ ตัวอำเภอ เข้ามาพี้นะครับ อำเภอเพิ่นใหญ่แล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ ใกล้สิฮอดหน้าอำเภอแล้วครับ ไปซ่อมเบิ่งนี่ จักสิไฟแดงที่เท่าใดนะครับเนาะ ผม Winya จำได้ละ ทางนี้เข้ามานี่นะครับ นี่แหละครับ พา FC มาชมทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ ตรงไปได้บ่พี่น้อง ลองเบิ่งกัน Winya สิพาลุย โอ้ ไฟแดงนะครับพี่น้องเนาะ ไฟแดงนี่ ไฟแดงตัวนี้หยังนี่ นี่ Winya มาบรบือนี่ เห็นบ่ฮะ ป้ายเห็นบ่ บรบือนี่ออกไปนี่ สถานีรถไฟอำเภอพลตรงไปนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ ตอนนั้น Winya มาถ่ายคลิปอยู่แถวนี้แหละเนาะ ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งจักหน่อย เบิ่งหอนาฬิกานะพี่น้อง ว่าเป็นจังไดแน่เนาะ ผ่านหน้าตัวอำเภอเพิ่นนำเนาะ ไปเบิ่งอำเภอเพิ่นนำนะครับเนาะ จะได้ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะ ครับ นี่มาเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ นี่ว่าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่นี่ครับเนาะ ผ่านไปมานี่ละนะครับ ตรงมาเลยครับพี่น้อง มาจากเส้น Winya บอกอะนะครับ ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะครับ ยาวอาดาดาดมาอย่างเดียวเลยครับเนาะ ครับ มาอาดลาดเลยครับ ตรงมาพี้ เมืองเพิ่นสิใหญ่อยู่ทางขวามือเด้อครับเด้อ เมืองเพิ่นสิใหญ่อยู่ทางพี้เนาะ เบิ่งธนาคารเขาเจ้าใหญ่กว้างของ <laughs> ใหญ่โตมโหฬาร ก็ตรงมาเรื่อยๆ ครับ Winya ขับมาจากพุ้นละทาง ตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ มา ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยครับ ผ่านหน้าอำเภอ มาหอนาฬิกานะครับ ขอนแก่นสิออกไปทางขวามือนะครับ ต้องวนรอบเนาะครับ วนรอบเนาะ Winya ก็สิรอบรอบนะครับเนาะ วนรอบ วนรอบนะครับเนาะ วนรอบ วนรอบเนาะ ครับ นี่ละหอนาฬิกาเพิ่นเนาะครับเนาะ หอนาฬิกาเนาะ ครับผม Winya ก็สิออกไปทางขอนแก่นพุ้นนะครับเด้อ ออกทางขอนแก่นนะครับนะ ละ ออกทางขอนแก่นไปละ นะครับเนาะ พี้ออกทางพี้เนาะ คนบอกออกมาสิเด้อเนาะ ออกนาฬิกาก็ออกพี้เลยครับพี่น้อง Winya สิออกมาทางพี้เลยเนาะ โอ้ รถไฟแล่นอยู่เทิงพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นรถไฟแล่นอยู่ๆ อยู่พุ้นบ่ ไสบ้านไปขอนแก่นทางไหน คือว่ามาจั่งซี้วะ เห็นรถไฟวิ่งลึกๆ อยู่พุ้น เห็นบ่พี่น้อง รถไฟแล่นยุ่ยๆ อยู่เทิงพุ้น อยู่เทิง เห็นบ่ สถานีรถไฟเด้อ นั่นเด้อ ออกมานี่นะครับ Winya วิ่งรอบมาเนาะครับเนาะ วิ่งรอบมาเนาะ วิ่งรอบผ่านมาทางสถานีรถไฟนะครับเนาะ อาลาด อาลาดมานี่นะครับพี่น้อง ออกมาทางนี้เนาะ ครับ ครับ Winya ก็มาทางสถานีรถไฟนะครับ หน้าสถานีรถไฟนี่เห็นปะครับ วนตรงนี้แหละฮะ ตรงเกาะกลางตัวนี้นะครับ เห็นปะ เกาะกลางตัวนี้ละ ออกไปทางขอนแก่นนะครับเนาะ กะสิบ่มีหยังหลาย กะพา FC มาชมถนนทางลัดเนาะ ทางลัดมาอำเภอบ้านไผ่เนาะครับ ขึ้นจากถนนข้ามทางรถไฟนะ อาลาดมาเลยจังตามที่ FC ติดตามนะครับเนาะ ครับ ก็ออกมาจังซี่แหละครับ เข้ามาในตัวเมือง ในตัวอำเภอ แต่ยอมรับเลยพี่น้องเห็นปะ อำเภอเพิ่นใหญ่ส่ำใดก็ถือว่า ผมว่าจังหวัดหนึ่งได้เลยเด้เนี่ย บ้านไผ่นี่นำเนาะ ก็ถ้า FC อยากติดตามคลิปเต็มๆ ก็ลองเข้าไปหาเด้อครับ ค้นเข้าหาเบิ่ง Winya พามาเที่ยวอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ ลักษณะเป็นจังซี่ เห็นปะ เจริญอีหลีนะครับ ยอมรับเลยว่า เขาเจ้าเจริญอีหลี อำเภอบ้านไผ่นี่เจริญนะครับเนาะ ครับ เจริญมาก เห็นปะ นะครับ นี่แหละอำเภอบ้านไผ่ Winya สิออกทางไหนบ้าน ทางไปขอนแก่นเห็นปะ ป้ายขอนแก่นเห็นปะครับ น้อยๆ ป้ายน้อยๆ เห็นปะ ออกซ้ายมือนี่แหละครับเนาะ สารคามออกซ้ายมือนะครับ ครับ ครับ Winya ก็ออกมาซ้ายมือ ลูกศรเพิ่นชี้ว่ามาบ้านไผ่ ไปบ้านไผ่ ไปขอนแก่นเนาะครับ นี่ อยู่เทิงหัวผมนี่ทางรถไฟนะครับ ที่รถไฟแล่นมาหั้นนะครับเนาะ ครับผม นี่แหละ ทางรถไฟยกระดับเนาะ เขาเอิ้นว่ารถไฟฟ้ายกระดับเนาะครับเนาะ ครับ ขอนแก่นสิออกที่นี่แหละครับ อาลาดอาลาดเลย นี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับเนาะ ก็สิมุ่งหน้าไปขอนแก่นเลยทีนี้เนาะ ครับผม จั่งซั้นนะครับ พี่น้องบ่มีหยังหลาย ก็คลิปนี้ก็คือพา FC ไปทางลัดเนาะครับ ขับรถเข้าทางลัดเมื่อไปอำเภอบ้านไผ่เนาะครับเนาะ นะครับ Winya พา FC มาเที่ยวนะครับ มาเบิ่งทางลัดนะครับ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่นะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง คันคลิปนี้เบิ่งชมแล้วก็ ได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้รู้เรื่องต่างๆนะครับ เรื่องถนนต่างๆนะครับเนาะ พี่น้องอาจสิบ่เคยรู้เลยนะครับ ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนทางลัดนั่นไป ถ้าเขาเจ้าเขียนว่าถนนเลี่ยงเมือง แต่ Winya ว่าเป็นถนนทางลัดมากกว่านะครับเนาะ ทางลัดไปอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นนะครับนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ที่ FC ติดตามก็ขอบคุณหลายๆคลิปต่อไป Winya สิพา FC ไปเที่ยวไสคอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ เจอกันเด้อครับเด้อคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับกับผม